ครับ ตายายสายลุยหมานอีกแล้วพี่น้อง
อืมหมานหมานหมานนี่นี่นี่ของพี่
พี่พี่พี่
นี่
พี่
นี่ รอยตาตีนอู้นั่นดอกยังงาม
พี่
ว้าว นู่นน่ะดอกนึงน่ะ ดอกนึง นี่ โอ้ ดอกงามงามอึ๊บ
ได้ไหมครับ
นี่ งาม นี่ งามไหมพี่น้อง ว้าว นี่ นานดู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 
นี่อีกคู่นึง
เห็นไหม นี่ เอาเก็บเลย
อย่างงามเลยพี่น้อง้
โอ ยงาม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 
ตัดตีนไว้เห็นเสื้อ
อืม
อีกคู่นึง
เอา เก็บเลย
โอ้ สามดอกคุณ
เออ
นี่
ว้าวสุดยอด
แซ่บแซ่บ
สุดยอดแซ่บเลยจ้าเอาตะกร้าใส่เอาตะกร้าใส่
สองดอกโอ้
เดี๋ยวอ่อมไปทางนู้น
โอ้
ต้องเอาตะกร้าก่อน
อืมอืม